ทางนี่นะนะจะไป
จ้า
สาผมไม่นี่นะ
ฮะ
นี่นะ
เออฝนตกไหมป้า มันจืดเนาะ
นี่ป้าจะร้องเขาบอกอยากออกอยากเข้า ตกแรง
ฝนตกแมนแมน
มันตกแรงค่ะเฮ็ดเหมือนเฮ็ดบ่ได้
จ้า อืม
ตามน้องออกไปนู้ออกไป
ค่ะ
คนยางกับพี่
ฝนตกแล้วจืดเนาะ นึ่งเข่าก่อนเสื้อเข่าก่อนพี่น้อง เสื้อเข่าก่อน ไปซื้ออันตื่นแต่เช้าพุ่นละจ้ะ ไอ้ไปหาซื้อทานร้านค้ายังบ่เปิดเนาะค่ะ ไปทานมาแล้วบัดนี้ ไปทานมาแล้ว อืม ดังทานค่ะ หนึ่งเข่า กินสองคนกับลูกชายคุณเลิกเรียนมาเผื่อลูกชายที่ได้กิน หนึ่งเข่าเลยพี่น้อง เอออันทานกาขนาด ครึ้มฝนสิมาอีกแล้วจ้า ครึ้มฝนสิมาอีกแล้ว โอ้เครื่องบินบินผ่านแล้วอีกแล้ว บ้านใกล้สนามบินเนาะค่ะ เช้าเที่ยงแลงค่ะ เครื่องบินก็บินผ่าน หลังคาเงินเสมอเลย <laughs> นะพี่น้องเนาะ เขาเนาะค่ะ เขาแล้ว มาได้ไหมคะ มันโคลนเนาะ เออต้องยกเอาแบกเอาอันนี้ค่ะ อืม ทางลำบาก ฝนตกแล้วมัน ไปยากมายากนะคะ ต้องแบกเอาละบัดนี้ อืม
หาออกให้เจ้าออกไปส่งไว้
อืม ฝนตกละทางไปยากพี่น้องเอ้ย
บ้าไหม
อืม ทางไปยาก เอาเข่าไปสี อืม โอ้ยลมมาละพุ่น ฝนสิมาแล้วพุ่นอ่ะโอ้ยลม ลมฝนมาแล้ว เออ ลมฝนมาละ หนึ่งเข่าอยู่พี่น้องเอ้ย ลมฝนสิมาล่ะ อืม ต้องแบกเอาเนาะ
ครับทางมันเข้าได้
เออ ยังเป็นทางสมัยเก่าอยู่ <laughs> โหดแล้ว โอ้ทานกาขนาดพี่น้อง คุณน่ะ ทานกาคัก ไปแล้วค่ะ เอาเข่าไปสี สีฟรีค่ะเข่า สีฟรีเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าทางลำบากคักทางมีแต่โคลน
ข้าวหินมา
ฮะ แม่หยังก็ลุง
ต้องเอาหินมาใส่
แม่นต้องเอาหินมาใส่นี่เนาะ
เออหน้าเรื่อง
อืม หน้าฝนแล้วแบบไปยากเนาะ จ้ะ อืม
ว่าอะไรหน้าฝนมันต่ำมันกวมครับ
แม่นจ้ะ <laughs>